สวัสดีเพื่อนชาว Rune Midgard ใน Ragnarok Origin ทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กับช่วงของการวิเคราะห์ชุดกาชาเข้าใหม่ นั่นก็คือ Autumn Leaf เป็นชุดที่มีดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของออปชันนั้นจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ เติมแบบใครก็คงจะไม่สะดวกใจเท่าซื้อบัตรไปเติมเอง ผม MARK BREAKER ขอแนะนำให้รู้จักร้าน ซี จี ซี Thailand บริการขายบัตรเติมเกม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Unipin และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งซื้อไปสต็อกเยอะยิ่งได้ราคาดี ลูกค้าประจำลดเพิ่มได้อีก ทำรายการผ่านระบบอัตโนมัติด้วยตัวเองง่ายๆ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็น เพราะว่ามีแอดมินคอย support สำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านเติมเกม หรือผู้เล่นที่ต้องการเติมแพ็คใหญ่เป็นจำนวนมาก ต้องที่ร้าน ซี จี ซี Thailand เท่านั้น สนใจใช้บริการหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ซี จี ซี Thailand หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม โดยสำหรับตู้กาชาเซต Autumn Leaf นี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแฟชั่น สี่ ส่วนด้วยกันครับ นั่นก็คือส่วนหมวก ส่วนหน้า ส่วนชุด แล้วก็ส่วนหลัง ซึ่งในแต่ละส่วนนั้นจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เรามาเจาะลึกรายละเอียดในแต่ละชิ้นกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นกันที่ส่วนแรกครับ นั่นก็คือส่วนหมวกที่มีชื่อว่า Red Leaf โดยออปชันของหมวกนี้นะครับ ก็คือจะช่วยเพิ่ม P-Def เป็นจำนวน สิบหก หน่วย M-Def เป็นจำนวน สิบ หน่วย Max เอช พี เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำ damage ต่อมอนสเตอร์ประเภท Undead แล้วก็ Shadow ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ และใน patch ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีหมวกชิ้นไหนครับ ที่จะมีความสามารถในการที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์ทั้งสองประเภทนี้ได้รุนแรงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยครับ ต่อกันที่ส่วนที่สองนะครับ นั่นก็คือส่วนหน้านั่นเองที่มีชื่อว่า Red Leaf Earring โดยออปชันนะครับก็จะมีช่วยเพิ่ม P-Def เป็นจำนวน สิบหก หน่วย เอส ที อาร์ Int Dex อย่างละ สี่ หน่วย เพิ่ม เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตีเป็นจำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วยให้สามารถทำ damage กับมอนสเตอร์ประเภท Undead แล้วก็ Demon เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงส่วนของชุดนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเซตนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือชุด Autumn Leaf นั่นเอง โดยสำหรับออปชันนะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม P-Def เป็นจำนวน สิบหก หน่วย พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ ได้รับ damage จากมอนสเตอร์ขนาดใหญ่เนี่ยลดลงเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือหากเราได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเนี่ย ก็จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะทำการ Auto Cast Skill Assumptio Level สาม ให้กับตัวเองเท่านั้น และด้วยความที่ buff นี้ไม่มี cooldown นะครับ หากเราถูกโจมตีรัวๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ Auto Cast Skill นี้ได้รัวๆด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งความสามารถของ Assumptio Level สาม นะครับ ก็คือจะทำการเพิ่ม P-Def แล้วก็ M-Def ของอุปกรณ์สวมใส่ของเราให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ สูงสุดเป็นจำนวน หกสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา หนึ่งร้อยหกสิบ วินาที ซึ่งถือเป็น buff ที่ดีมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับใครที่ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ย ก็จะทำให้สามารถยืนรับ damage เนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อใดก็ตามที่ต้องลงดันหรือว่าเล่นกิจกรรมต่างๆ ที่จะต้องไปเป็นปาร์ตี้ หากมีพระที่มีความสามารถในการไล่ Assume Level สิบ อยู่แล้วนะครับ ความสามารถตรงนี้เนี่ยก็จะไร้ประโยชน์เลยส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปในส่วนต่อไป นั่นก็คือชุด Autumn Leaf นี้ถือเป็นชุดแรกเลยนะครับ ที่มีความสามารถในการเพิ่ม Base เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ซึ่งหากเทียบกับชุดอื่นๆที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะไม่ได้เพิ่มในส่วนของตรงนี้ แต่ว่าจะไปเพิ่มในส่วนของ P Damage หรือว่า M Damage นั่นเองครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือส่วนหลังนั่นเองที่มีชื่อว่า Fan of Red Leaf โดยสำหรับ ออปชันนะครับ ก็จะมีช่วยเพิ่ม P Def นะครับ เป็นจำนวน สิบหก หน่วย เพิ่ม เอส ที อาร์ Int แล้วก็ Wit อย่างละ หก หน่วย แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือจะได้รับ damage จาก monster ประเภท Undead เนี่ยลดลงเป็นจำนวนสูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โดยภาพรวมแล้วนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเซต Autumn Leaf นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับใครที่เป็นสายล่าบอสนะครับ เนื่องจากแฟชั่นทั้ง สี่ ชิ้นเนี่ยก็จะมีความสามารถในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับ monster หรือว่าบอสธาตุ Shadow Undead รวมไปถึงเผ่า Demon เนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รับความเสียหายจาก monster หรือว่าบอสเหล่านี้เนี่ยลดลงอีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเหมาะแก่การเอามาใช้ในการล่าบอสนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดู monster ธาตุ Shadow แล้วก็ Undead นะครับ ตั้งแต่ช่วงเลเวล หกสิบ ไปจนถึงอนาคตเลย นั่นก็คือในช่วงเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ เราจะเห็นได้ว่าทั้งสองธาตุนี้เนี่ยมีมินิบอสแล้วก็บอสเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราไปดูเผ่า Demon เนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าเผ่านี้เนี่ยมีมินิบอสแล้วก็บอสเนี่ยเยอะมากๆ เรียกได้ว่าเป็นเผ่าที่มีบอสเยอะที่สุดในเกม Ragnarok Origin ในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ดังนั้นนะครับ หากใครที่เป็นสายล่าบอสเนี่ย ผมว่าเซตนี้เนี่ยไม่ควรพลาดเลยครับ ส่วนใครนะครับที่ไม่ใช่สายล่าบอสก็ตัดในส่วนของหมวกหน้าแล้วก็ส่วนหลังทิ้งไปได้เลยครับ เพราะส่วนเดียวที่น่าสนใจสำหรับผู้เล่นทั่วไปนั่นก็คือส่วนเสื้อนั่นเอง โดยสำหรับส่วนเสื้อนี้นะครับก็จะช่วยเพิ่ม base เอ ที เค หรือว่า เอ็ม เอ ที เค เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะ อีกทั้งนะครับยังมีความสามารถในการ Auto Cast Assumptio ซึ่งก็จะทำให้ผู้เล่นที่ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว โดยเฉพาะสายโจมตีระยะประชิดนะครับสามารถที่จะยืนฟาร์มเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่า buff นี้นะครับก็จะช่วย boost ในส่วนของพลังป้องกันเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับ และนี่นะครับก็เป็นในส่วนของการวิเคราะห์ชุดกาชา Autumn Leaf ครับ ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ส่วนตอนหน้านะครับผมจะมาวิเคราะห์ชุดกาชาไหนก็รอติดตามรับชมกันได้ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ